สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือหนังสือคู่มือคนกล้าที่จะยิ่งใหญ่ ผู้เขียนคือครูธรรม วงษ์แสงทอง หรือคุณเอกชัย วงษ์แสงทอง ท่านเป็นครูนะคะ มีพื้นฐานทั้งพุทธศาสนาศาสตร์ แล้วก็การบริหารการศึกษาด้วย แถมยังมีประสบการณ์ชีวิตที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็น่าจะสะท้อนอยู่ในหนังสือเล่มนี้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ
สิ่งที่น่าสนใจของเล่มนี้ค่ะ คือเหมือนเขาพยายามจะพาเราไปดูนิยามของคำว่าความยิ่งใหญ่ ที่มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองอะไรแบบนั้น
ครับ
แต่เป็นการผสมผสานทั้งจิตวิทยา พุทธศาสนา แล้วก็บทเรียนจากชีวิตจริงของผู้เขียนเอง
อือหือ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญดูกันค่ะว่าเราจะเข้าใจ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ยังไงบ้าง
ครับ คือเป้าหมายเราก็จะมาดูกันว่า ความยิ่งใหญ่ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้มันต่างจากที่เราคุ้นเคยยังไงบ้าง อย่างที่บอกคือเขาไม่ได้เน้นแค่ชื่อเสียงทรัพย์สินใช่ไหมครับ แต่เน้นไปที่การมีชีวิตที่มันมีความหมาย
อืม ความหมาย
ครับ สอดคล้องกับตัวตนข้างในเราจริง ๆ มีจิตใจที่มั่นคง แล้วก็สามารถสร้างผลกระทบที่ดีให้กับคนอื่น หรือสังคมได้
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้ผมว่ามันก็ต่างจากแนวคิดความสำเร็จทั่วๆไปพอสมควรเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งกว่าเยอะเลย แล้วหนังสือเขาใช้วิธีไหนคะ ในการจะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ เห็นว่ามีการผสมผสานหลาย ๆ ศาสตร์เข้าด้วยกัน
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือเขาบูรณาการ 3 มุมมองเข้าด้วยกันครับ 1 ก็คือจิตวิทยา อันนี้จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจความคิดอารมณ์
อ๋อค่ะ
ครับ การสร้างความมั่นใจอย่างในบทที่ 1 หรือเรื่องการตัดสินใจในบทที่ 6 อะไรแบบนี้
ค่ะ
2 คือพุทธศาสนา อันนี้เป็นแกนสำคัญเลยครับ คือให้หลักในการฝึกฝนจิตใจ เช่นการมีสติ การเจริญปัญญาในบทที่ 2 หรือการยอมรับความจริง การปล่อยวางในบทที่ 4
อืการปล่อยวาง
ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการพัฒนาจากข้างในจริง ๆ อย่างเรื่องการฝึกควบคุมจิตใจในบท 2 เนี่ย ไม่ใช่แค่บอกว่าให้คุมนะ
ค่ะ
แต่เขาเชื่อมโยงกับการรู้ทันความคิดตามแนวพุทธเลย หรือการจัดการความกลัวในบท 4 ก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่ให้เทคนิคทางจิตวิทยาเฉยๆ แต่รวมถึงการพิจารณาเรื่องความไม่แน่นอน คืออนิจจัง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความกลัวได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ได้มองแยกส่วนกันแต่เอามาใช้เสริมกันเลย แล้วมุมมองที่ 3ล่ะคะ
มุมมองที่ 3 ก็คือการพัฒนาตนเองครับ อันนี้จะให้เครื่องมือเทคนิคที่มันจับต้องได้หน่อย
ค่ะ แบบรูปธรรม
ใช่ครับ เช่นการตั้งเป้าหมายยังไงให้มัน work บทที่ 3 เรื่องการสื่อสารบทที่ 5 หรือการบริหารเวลาบทที่ 8 แต่ทั้งหมดเนี้ยมันก็ถูกวางอยู่บนฐานของการเข้าใจตัวเอง แล้วก็มีสติกำกับอีกทีหนึ่งครับ
มีจุดหนึ่งที่ชอบมากเลยค่ะ คือผู้เขียนเขาย้ำตลอดเลยว่าอ่านอย่างเดียวไม่พอ
ครับ ใช่เลย
ต้องลงมือปฏิบัติจริงด้วยสติ จนก่อให้เกิดปัญญา เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าถ้าอยากว่ายน้ำเป็น ก็ต้องลงน้ำไปฝึกเองจริง ๆ การเข้าใจหลักการอย่างเดียว มันไม่ทำให้เรายิ่งใหญ่ในความหมายนี้ได้เลยเนาะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีอีกส่วนที่ช่วยให้เราเห็นภาพความยิ่งใหญ่แบบนี้ชัดขึ้นไปอีก คือส่วนที่เขาเรียกว่า 30 ความยิ่งใหญ่ในชีวิตของมนุษย์ครับ
โห30อย่างเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันให้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความกล้าหาญความสำเร็จที่เราคิดกัน
ค่ะ
แต่รวมถึงสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงว่ามันคือความยิ่งใหญ่ได้ด้วย
เช่นอะไรบ้างคะพอยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่น การเลือกความเมตตาแทนความโกรธ
โอ้โห อันนี้ยากเลยนะเนี่ย
ยากครับ ท้าทายมาก เพราะมันสวนทางกับสัญชาตญาณเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่หนังสือมองว่านี่คือการควบคุมจิตใจขั้นสูง เป็นชัยชนะข้างในที่สำคัญมาก หรืออย่างการมีชีวิตที่แท้จริงกับตัวเอง คือ living authentically นะครับ
อืม
คือการซื่อสัตย์ต่อคุณค่าความเชื่อของตัวเองจริง ๆ แม้ว่าคนอื่นหรือสังคมอาจจะไม่เห็นด้วย
ค่ะ
หรือการรักษาความถ่อมตน คือ staying humble แม้ว่าจะสำเร็จแล้วก็ตาม
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็นการฝึกฝนข้างในที่ต้องใช้ความกล้าหาญทางจิตใจสูงมากเลยครับ
โห ฟังแล้วรู้สึกว่าความยิ่งใหญ่ที่หนังสือพูดถึงเนี่ย มันจับต้องได้จริง ๆ นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราเหมือนจะสร้างขึ้นมาได้จากข้างในตัวเอง ไม่ต้องรอปัจจัยภายนอกอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่
แล้วเรื่องราวส่วนตัวของผู้เขียนที่ใส่เข้ามาตอนท้ายล่ะคะ อันนั้นช่วยเสริมแนวคิดนี้ยังไงบ้างคะ
เรื่องราวของผู้เขียนนี่ผมว่าเป็นเหมือนบทพิสูจน์แนวคิดทั้งหมดในเล่มเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
การที่ท่านต้องเผชิญความสูญเสีย ความยากลำบาก แบบว่าแสนสาหัสตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
จนเกือบจะรับมือไม่ไหว เกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้ว
ค่ะ
แต่ท่านก็ก้าวข้ามมาได้ด้วยหลักการที่ท่านบอกคือ เปลี่ยนคน เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนทัศนคติ โดยเฉพาะการนำหลักไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา มาพิจารณาความจริงของชีวิต
โอ้โห การเอาหลักพุทธศาสนาที่ลึกซึ้งอย่างไตรลักษณ์มาใช้ในสถานการณ์จริงแบบนั้นได้นี่สุดยอดเลยนะคะ
ครับ
คงช่วยให้เกิดการปล่อยวางแล้วก็ปรับมุมมองได้เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ ประสบการณ์ตรงนี้มันตอกย้ำเลยว่า ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงเนี่ย มันมักจะไม่ได้มาง่ายๆ
อืม
แต่เกิดจากการที่เราต้องเผชิญหน้ากับมัน เรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความทุกข์หรืออุปสรรคเหล่านั้น ด้วยการใช้สติ ปัญญา แล้วก็รอเวลาที่เหมาะสมอย่างที่ผู้เขียนสรุปไว้นั่นแหละครับ
ค่ะ
มันคือกระบวนการบ่มเพาะจากข้างในจริง ๆ ครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้สำรวจแง่มุมต่างๆ จากคู่มือคนกล้าที่จะยิ่งใหญ่กันมา พอสมควรแล้วนะคะ มีประเด็นไหนที่เราน่าจะหยิบไปเป็นข้อคิดส่งท้ายกันดีคะ
มีประโยคหนึ่งครับ ที่ผมว่ามันสรุปแก่นของหนังสือได้ดีมากๆเลย
ค่ะ
ประโยคไหนคะ คือความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่จากการทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจที่ยิ่งใหญ่ครับ
โห ชอบจังเลยค่ะ ทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจที่ยิ่งใหญ่
ครับ
มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากที่อาจจะคิดว่า โห ต้องทำอะไรใหญ่โตต้องเปลี่ยนโลก
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วเราสร้างความยิ่งใหญ่ได้ในทุกๆ วันเลย จากการกระทำเล็กๆ ของเรานี่แหละ แค่เราทำมันด้วยความตั้งใจ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง มีเมตตา หรือว่าทำด้วยสติรู้ตัว
ใช่เลยครับ ลองพิจารณากันดูนะครับว่า ในวันนี้มีสิ่งเล็กๆ อะไรบ้างที่เราพอจะใส่ใจที่ยิ่งใหญ่เข้าไปได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการรับฟังใครสักคนอย่างตั้งใจจริง ๆ การทำงานประจำของเราด้วยความใส่ใจมากขึ้น
ค่ะ
หรือแม้แต่การให้อภัยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เจอมา
อืม
สิ่งเหล่านี้แหละครับ อาจจะเป็นก้าวเล็ก ๆ ที่พาเราไปสู่ความยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของเราเองได้เหมือนกันนะครับ